สวัสดีค่ะครอบครัวกับครัวภัยค่ะ วันนี้จะพามาเก็บลำมุดที่สวนที่จังหวัดชัยนาทนะคะ มาเก็บลำมุดไปทานแล้วก็จะไปฝากแม่ด้วยนะคะเต็มเลย เดี๋ยวเราจะลูกเอาแต่ลูกแก่ๆเพราะว่ามันจะมีหลายชุด น่าจะประมาณสามชุดด้วยกันนะคะ ไปเดี๋ยวเราไปเก็บกัน
ต้องขออภัยนะครับช่วงนี้ รถประกาศ หาเสียงเลือกตั้ง
เยอะมาก
อบต.เป็นไงภัยลูกแก่เยอะไหม
เยอะอยู่นะคะเมื่อวานเก็บไปแล้วรอบนึง ลูกประมาณนี้แต่หวานมาก
ไหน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 
เพราะว่าเราปลูกแบบอินทรีย์ ให้ธรรมชาติเลี้ยงนะคะช่วงนี้
ปุ๋ยไม่ได้ใส่น้ำก็ไม่ค่อยได้ลด
เราปล่อยให้ธรรมชาติเลี้ยง อาศัยน้ำหมอก
ลองลำมุดให้กินนะ ว้าว
สุขาตน อืมอร่อยหวานมาก อืม
หวานนะ
สุดยอด เดี๋ยวให้คุณคำรณกินบ้าง
อืม
อร่อยไหมหวานเนาะ
หวานมาก
เปลือกเหมือนจะเปลือกเขียวๆนะแต่ว่ายังข้างในแบบมันสุกแล้วอะสุกคาต้นในต้นเนี้ย หวานเนาะ
หวานมาก
อร่อย
กินนี่
หนูกินแล้วอร่อยมาก
หวานมากนะครับเพื่อนๆ ไม่ผิดหวัง
เดี๋ยวเดือนหน้าจะเยอะกว่านี้อีกเพราะว่ามันจะสุกพร้อมกัน เดี๋ยวเราค่อยเก็บไปขาย ดูเหมือนจะเนี่ย เป็นแบบนี้นะคะ พันธุ์นี้อร่อยมากต้นเนี้ย
แต่ต้น หน้าบ้านเราอร่อยกว่า
ใช่ต้นหน้าบ้านอันนั้นคือของ
ของที่พ่อใหญ่ปลูกไว้
โบราณ
อันนี้จะเป็นพันธุ์ลูกออกยาวๆครับที่ผมมาเก็บกับคุณภัยตอนเนี้ย
หน้าบ้านเป็นพันธุ์โบราณ
พันธุ์โบราณลูกกลมๆลูกไข่
อันนั้นคือหวานจัด
วิ่งทั้งวันเลยรถไอ้โฆษณาหาเสียงเทศบาล ต้องซื้อใหม่แล้วล่ะ
ดูเหมือนจะไม่แก่นะคะแต่แก่
สำหรับวิธีบ่มลำมุดนะครับ ผมมีคลิปด้วยนะ แบบไม่ต้องใช้แก๊สบ่มแบบธรรมชาติ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ โดยใช้ใบก้ามปูบ่มนะครับ ก็สุกเหมือนกัน วิธีธรรมชาติปลอดภัยคุณอภัยทำคลิปไว้นะครับ
ได้ลำมุดประมาณนี้นะคะกระแป๋งเดียวพอเพราะว่าเราเดือนหน้าเราจะกลับมาแล้ว แล้วก็ได้ส้มนะคะ ส้มมีแค่ประมาณนี้ เพราะว่าส้มไม่ค่อยมี ปีนี้ส้มไม่ค่อยติดผลนะคะ
อืมแต่ลูกใหญ่มากเลยปีนี้
นี่ค่ะ
ใหญ่กว่าหัวไพ่อีกอะ
ใหญ่กว่าหน้าหนูนะ
เออ
มิดเลยอะ
หนักด้วยน้ำหนักดีแต่น้อย
หนัก
เก็บง่ายมากเลยส้มรอบนี้เพราะว่าไม่ต้องเลือก
ใช่
คือมันจะเป็นจุดเด่นเลย
ไม่มีแล้ว
เออ
เรากลับบ้านไปล้างกันค่ะ
ไป โอเคครับ ไปกลับบ้านกันครับเพื่อนๆ เอาลำมุดไปล้างแล้วก็ ทานข้าวเช้า ใช้แรงงานผู้หญิงปะเนี่ย ไม่ได้ใช้นะครับ เพราะว่าคุณอภัยก็ชอบ ผมมันสายปลูก สายบำรุง คุณอภัยเขาสายเก็บผลผลิตแล้วก็แปรรูป คนละสายกัน เอออากาศดีครับตอนเช้า คืออยู่บ้านนอกนี่ หายใจสะดวก อยู่ในเมืองก็มีแต่สารพิษครับทำงาน โอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านครับผม